เรือโนอาห์ยุคใหม่พร้อมแล้วกับภัยพิบัติน้ำท่วมโลก จากปรากฏการณ์ภัยพิบัติต่างๆที่ถาโถมเข้าใส่มนุษยชาติ ทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นจากสภาวะโลกร้อน อุณหภูมิทั่วทุกภูมิภาคทั่วโลกสูงสุดทำลายประวัติศาสตร์มากขึ้นทุกวัน ปัญหาไฟป่าหลายแห่งของโลก ปัญหาเปลือกโลกในทวีปแอฟริกาแตกตัวแยกออกเป็นสองทวีป ปัญหาความขัดแย้งของมหาอำนาจโลก สหรัฐอเมริกา กับประเทศตะวันออกกลาง และยักษ์ใหญ่ของเอเชียอย่างจีน สอกเขาว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาโรคระบาดร้ายแรง ที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยั้งได้อย่างไร และล่าสุดปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วมที่รุนแรงมากในจีนและหลายๆประเทศ รวมทั้งประเทศไทยด้วย ทั้งที่เพิ่งจะเริ่มเข้าฤดูฝน พายุเข้าไม่กี่ลูกก็เกิดน้ำท่วมใหญ่แล้ว หรือมนุษย์จะไม่สามารถอยู่ถึงอีก100 ปีจริงตามที่มีผู้ทำนายไว้ เรื่องราวภัยพิบัติที่จะทำลายล้างมนุษย์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตก็คือน้ำท่วมโลก และวันนี้มนุษย์ได้เตรียมพร้อมแล้วหรือยังกับภัยพิบัตินี้ ช่างไม้ผู้ลงทุนต่อเรือโนอาห์รอรับวันสิ้นโลก จนสำเร็จ โยฮัน ไฮเบิร์ต ช่างไม้ชาวเนเธอร์แลนด์วัย 60 ปี เจ้าของผลงานเรือโนอาห์ที่สร้างตามแบบพระคัมภีร์ไบเบิล ที่ถูกกล่าวถึงในพระธรรมปฐมบทกาลบทที่ 6 มีขนาดยาวกว่า 125 เมตร ภายในกว้าง 29 เมตร สูง 23 เมตร หนักกว่า 2,500 ตัน ใช้ทุนสร้างทั้งหมด 52 ล้านบาท ภายในระยะเวลา 6 ปี สามารถบรรจุคนได้ 5,000 คน ทั้งภายนอกและภายในออกแบบและสร้างตามลักษณะที่ถูกระบุไว้ในพระคัมภีร์ทั้งสิ้น มีคอกสัตว์ มีทั้งโรงอาหาร 5 ชั้น และที่สำคัญไม่มีเครื่องยนต์ ต้องอาศัยแรงลมและการลากจูง และกระแสน้ำเท่านั้นในการเคลื่อนที่ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่เมืองดอร์เดิร์ตทางตอนใต้ของกรุงอัมสเตอร์ดัม ซึ่งหลังจากที่เรือจอดสนิทมาเป็นเวลานาน ตั้งแต่ตอนสร้างเรือเสร็จ โยฮันในวัย 60 ปี ได้ประกาศจุดมุ่งหมาย ในการเดินทางไปยังดินแดนแห่งพระเจ้าประเทศอิสราเอล ซึ่งประเมินไว้ว่าต้องใช้งบประมาณ ราว 60 ล้านบาทในการเดินทาง เนื่องจากมันมีขนาดใหญ่มาก และไม่มีเครื่องยนต์ ซึ่งตอนนี้กำลังเปิดระดมทุนอยู่ ผมไม่ได้อ้างว่าพระเจ้าสั่งให้ผมสร้าง แต่สิ่งที่ผมสร้างเพราะอยากให้คนทั่วโลกได้ตระหนักถึงความรุนแรงของภาวะโลกร้อน ให้ทุกคนย้อนคิดไปถึงสาเหตุที่ทำให้พระองค์ต้องตัดสินใจทำลายมนุษยชาติให้สูญสิ้นด้วยการทำให้น้ำท่วมโลก เราทุกคนควรตระหนักให้ได้ก่อนที่เหตุการณ์ตามตำนานจะเกิดขึ้นจริง โยฮาน ไฮเบิร์กกล่าว ก่อนหน้านี้ฮุยเบิร์กเคยมีแผนแล่นเรือไปบราซิล เพื่อชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2016 ที่เมืองริโอเดจาเนโร แต่แผนล้มเหลว เนื่องจากไม่สามารถหาค่าใช้จ่ายประมาณ 1.97 ล้านดอลลาร์สำหรับเรือลากจูงข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ระยะทางราว 8,047 กิโลเมตร ก่อนหน้านี้ในปี 2010 คณะสำรวจชาวตุรกีได้อ้างถึงการค้นพบเรือโนอาห์ของจริงบริเวณยอดเขาอารารัตซึ่งอยู่สูงเหนือจากระดับน้ำทะเลถึง 4,000 เมตร ตัวเรือยาวประมาณ 100 กว่าเมตร จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีประกาศที่แน่ชัดที่น่าเชื่อถือมากพอที่จะช่วยยืนยันได้ว่าซากเรือที่ค้นพบนั้นเป็นเรือโนอาห์ตามตำนานของจริง ขณะเดียวกันมนุษยชาติก็ได้สร้างเรือโนอาห์ไว้รองรับภัยพิบัติโลกอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว สถานที่ตั้งคือขั้วโลกเหนือ แต่เรือโนอาห์ที่ว่าอยู่ในรูปแบบของเรือโนอาห์แห่งอาหารของมนุษยชาติที่เรียกว่าอุโมงค์นิรภัยเก็บเมล็ดพันธุ์พืชโลก หรือเรียกง่ายๆว่าธนาคารเมล็ดพันธุ์ แหล่งสำรองอาหารวันสิ้นโลก ซึ่งปัจจุบันเรือโนอาห์ลำนี้มีเมล็ดพันธุ์พืชจากทั่วโลกร่วม 1 ล้านชนิดถูกเก็บรักษาอยู่ภายใน โดยอุโมงค์นิรภัยเก็บเมล็ดพันธุ์พืชโลกนี้ อยู่ภายใต้การดูแลของกองทุนความหลากหลายของพืชพันธุ์โลก ต้นปีค.ศ. 2008 อุโมงค์นิรภัยเก็บเมล็ดพันธุ์พืชโลก หรือแหล่งอาหารสำรองวันสิ้นโลกได้ถูกสร้างขึ้นจนสำเร็จ บนหมู่เกาะสวาบา เมืองลองเยียเบียน ประเทศนอร์เวย์ และได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องโดยกระทรวงเกษตรของรัฐบาลนอร์เวย์ ตัวอุโมงค์อยู่ห่างจากขั้วโลกเหนือ 1,300 กิโลเมตร แปลกตาด้วยอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ฝังตัวลึกไปตามช่องที่ถูกเจาะเข้าไปในภูเขาหินทราย ซึ่งปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวโพลนด้วยความหนาวเหน็บตลอดปี ความยาวของอาคารนี้มีลักษณะเหมือนอุโมงค์ที่ลึกลงไปในภูเขาราว 120 เมตร และ1 ใน 3 เมล็ดพันธุ์พืชที่ใช้เป็นอาหารของมนุษย์ ถูกจัดเก็บไว้อยู่ที่นี่ อุโมงค์นิรภัยแห่งเมล็ดพันธุ์พืชโลก เริ่มต้นด้วยการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์จำนวนกว่า 400,000 ชนิด กว่า 200 ล้านเมล็ด ส่วนปัจจุบันมีเมล็ดพันธุ์มากกว่า 1 ล้านชนิด ถูกเก็บรักษาอยู่ภายใน ทั้งหมดแยกเก็บรักษาในหีบห่อที่มิดชิด พร้อมควบคุมความชื้นภายใน ใส่ไว้ในห้องนิรภัยที่มีอุณหภูมิ -18 องศาเซลเซียส อาคารหรืออุโมงค์นิรภัยมีการรับประกันความปลอดภัย และมีโอกาสที่เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเสียหายน้อยมาก เพราะแม้จะไม่มีพลังงานไฟฟ้า แต่อากาศที่หนาวเย็นของสถานที่ตั้ง ซึ่งเป็นภูเขาน้ำแข็ง มีอุณหภูมิติดลบตลอดปี สามารถช่วยรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ได้นานนับร้อยปี และเมล็ดพันธุ์บางชนิดอาจจะอยู่ยงได้นานถึงพันปีเลยทีเดียว แน่นอนว่าในเมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะมีพืชตระกูลถั่ว ข้าว ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ซึ่งเป็นธัญพืชแต่ยุคโบราณ และเป็นอาหารหลักที่จำเป็นของมนุษย์ถูกเก็บไว้ด้วย รวมทั้งเมล็ดพันธุ์ที่ได้มาจากป่า และพืชหัวอย่างมันฝรั่ง หากโลกต้องเผชิญกับหายนะ ไม่ว่าจะเป็นภัยจากสงคราม ภาวะโลกร้อน หรือโรคระบาด เมล็ดพันธุ์ที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเหล่านี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งความหวังของมนุษยชาติในโลกยุคถัดไป ความตื่นตัวของนานาประเทศที่ส่งเมล็ดพันธุ์เข้ามาเก็บรักษาไว้ในที่แห่งนี้ แสดงให้เห็นว่ามนุษย์กำลังหวั่นเกรงหายนะของโลกที่อาจมาเร็วกว่าที่คาดคิด อุโมงค์นิรภัยเก็บเมล็ดพันธุ์พืช เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2008 เพื่อเตรียมคลังอาหารไว้สำหรับอนาคต หลังจากที่ได้มีการเล็งเห็นแล้วว่าโลกกำลังเกิดความเสียหายรุนแรงจากวิถีพัฒนาที่มุ่งขยายเมล็ดพันธุ์ลูกผสมเพื่อการค้า และการผูกขาดสิทธิในการเก็บและแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ ซึ่งการขาดความหลากหลายเหล่านี้อาจทำให้เกิดความแปรปรวนมากมายในระบบพืชพันธุ์ แล้วแต่ว่าอนาคตที่วางไว้นั้นจะกลับมาเร็วหรือช้ากว่าที่คนสร้างคาดคิด เพราะหลังจากการสร้างเสร็จเพียง 7 ปี ชาวโลกก็ต้องใช้มัน เมื่อนักวิทยาศาสตร์ชาวซีเรียขอเบิกเมล็ดพันธุ์พืชจากคลัง เพื่อนำไปวิจัยและพัฒนา เพื่อการเพาะปลูกให้ได้ผลผลิตที่ทนต่อภาวะแห้งแล้งและภัยพิบัติ เหตุที่ซีเรียต้องขอเบิกสำรองเมล็ดพันธุ์พืชก่อนวันสิ้นโลกและก่อนใครเพื่อน มาจากสงครามกลางเมืองที่มีอย่างต่อเนื่องมาจากปี 2012 และศูนย์ปฏิบัติการเมล็ดพันธุ์พืชของซีเรียตั้งอยู่ที่เมืองอเลปโปที่โดนถล่มอย่างยับเยิน นอกจากจะขอเบิกจากคลังก่อนวันสิ้นโลกแล้ว นักวิทยาศาสตร์และทีมวิจัยของซีเรียยังต้องย้ายสำนักงานหนีสงครามไปยังเลบานอนและโมร็อกโกแทน ปัจจุบันอุโมงค์นิรภัยเก็บเมล็ดพันธุ์พืชโลกได้เปิดให้คนทั่วไปได้เข้าชมได้ทางเว็บไซต์ ระบบออนไลน์ที่มีความสมจริงมาก มีทั้งเสียงลมพัด ผ่านหิมะอันหนาวเหน็บและภาพที่คมชัดสุดๆ ด้วยระบบ VR รวมทั้งการเยี่ยมชมแบบ 360 องศา เริ่มจากเปิดรถฝ่าพายุหิมะนำเมล็ดพันธุ์มาส่ง เปิดประตูและเดินเข้าอุโมงค์ไปได้ถึงห้องนิรภัย ตลอดทางมีวิดีโอคลิปประกอบ พร้อมคำบรรยายของแต่ละห้อง แต่ละตอนที่เข้าใจง่ายและสมจริงมากๆ รู้สึกได้เลยว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์เป็นเรื่องที่จำเป็นต่อมวลมนุษยชาติ ที่ไม่ต้องรอให้เป็นหน้าที่ของอุโมงค์นิรภัย เก็บเมล็ดพันธุ์พืชโลก แต่นี่เป็นเรื่องของทุกคน โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ